อ่ะผมขอพูดถึงเคสของน้องมาวิน ที่ตกเจ็ตสกีที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็จมหายไปเป็นสิบวันแล้วยังไม่เจอเลยนะ ก็เป็นมุมมองของผมเอ็มพีรดนย์คนเทานะครับ อย่างเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยก็ตามสื่ออะไรต่างๆ ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วทุกสื่อรายละเอียดเป็นยังไง อันนี้ผมพูดมุมมองผมนะครับ อันดับแรกคือ ก่อนเลยน่าจะเป็นประเด็นเรื่องว่าใส่ชูชีพหรือไม่ใส่ชูชีพเพราะรูปที่มาลงในใส่ชูชีพ แต่ก็ที่สรุปมาก็คือ ไม่ได้ใส่ชูชีพนะครับ ผมอยากมาพูดถึงประเด็นนี้เลยนะ เพราะว่าจริงๆไม่ชอบพูดถึงประเด็นเรื่องพวกนี้เลย เรื่องแบบคดีต่างๆที่เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรสลดๆแบบเนี้ยไม่ไม่ชอบอะเศร้าอะเออสงสารพ่อสงสารแม่สงสารคนที่ที่รักเขาอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ขอมาพูดเตือนใจกันหน่อยแล้วกัน ไม่รู้เตือนได้มากน้อยแค่ไหนแต่อยากเตือนอะเนาะ ผมไม่ใช่ญาติเขาผมยังเสียใจเลย แล้วถ้าเป็นคนที่รักเขาจะเสียใจขนาดไหนนะ ก็สรุปแล้วก็คือไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะครับ อาจจะด้วยความคึกคะนองหรือว่า วัยจริงๆทุกวัยนะผมว่าความคึกคะนองมีทุกวัยว่ายน้ำเป็นอาจจะเมาเมานู่นเมานี่แล้วก็แบบโชว์ห้าวอะไรแบบนี้เฮ้ยอย่าห้าวเลยพูดจริงๆแม่งไม่คุ้มหรอกพลาดไปไม่คุ้มพลาดไปกลับมาไม่ได้แล้วเว้ย นะแล้วคนเสียใจเนี่ย เยอะแยะเลย เสียใจมากนะเว้ยทุกข์นะเว้ยแล้วก็ตัวเองก็จะมีอนาคตทำอื่นได้เยอะเลยนะ ขอไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลยขอพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็ไม่ว่าจะคึกคะนองจะเมาแค่ไหนนะ การเสี่ยงอะไรที่มันแบบเนี้ยมันไม่ได้เท่หรอกเว้ย ใครที่มาบอกว่าเอ้ยมึงใส่มึงตุ๊ดเหรอเอ้ยทำอันนั้นตุ๊ดทำนี้ป๊อตเหรอทำนี้ไม่กล้าเหรอ บางอย่างมึงก็ไม่ต้องกล้าก็ได้เออไปเท่เรื่องอื่นเรื่องเท่ๆดีๆมีอีกเพียบเลย นะขอยิงประเด็นนี้เลยนะ เตือนตัวเองไว้เตือนตัวเองไว้ใครที่มันแบบมามาเขาเรียกว่ามาบูลลี่แบบเอ้ยมึงไม่กล้ามึงเออบอกไปเลยกูไม่กล้า เออแล้วก็ขอให้ทุกคนไม่กล้าด้วยครับไปกล้าในสิ่งที่ควรกล้าดีกว่า เชื่อผมดิ เออ ห้าวอย่างอื่นดีกว่าห้าวอะไรที่มันไม่อันตรายไม่เสี่ยงไม่เดือดร้อนคนอื่น วันนี้อาจจะอารมณ์นิดนึงนะเออแบบเป็นห่วงด้วยแล้วก็ไม่อยากไม่อยากให้เรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นเลยเช่นกันกับคนที่แบบเครียดหรือทำอะไรอยากระบายอ่ะก็ระบายกับสิ่งที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น นะ เป็นห่วงนะที่พูดอ่ะ เออไม่พูดถึงข่าวเลยพูดถึงประเด็นนี้ล้วนๆเลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวขอให้เจอร่างเร็วๆนะครับแล้วก็ขอให้เรื่องราวแบบนี้มันไม่ต้องเกิดขึ้นอีกเลยถ้าเป็นไปได้มันคงเป็นไปไม่ได้อะผมพูดให้ทุกคนเชื่อไม่ได้ แต่อย่างน้อยได้ฟังแล้วคิดได้ขึ้นมามากขึ้นและทำได้มากขึ้นเรื่อยๆ เคสมันจะได้น้อยลงเรื่อยๆก็อย่างดี ฝากไว้ด้วยนะครับขอแสดงความเสียใจไว้ด้วยนะครับสำหรับครอบครัวคุณของน้องมาวินครับนี่มุมมองผมเอ็มพีรดนย์คนเทาครับขอบคุณครับ